สาม นับสอง นับหนึ่งครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ นักวิ่งครับผม
วิ่งไหม ไป
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ในทั้งสิ้น ตอนนี้นักวิ่งก็ทิ้งก็ได้แซงเลี้ยวมาแล้วนะครับ ต้องการยาดมบอกได้นะครับ ครับผม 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 เราจะแซงสักเว็บเนาะ เพื่อเป็นการจับภาพให้ท่านที่ได้วิ่งนะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆ เนาะ ที่เราแซงนี้ไม่ใช่แซงเพื่อให้ทันนะครับ แต่เราจะจับภาพเพื่อเป็นสัญลักษณ์ เป็นสถิติ เป็นเขาเรียกอะไรอะ จับภาพก็ยกมือได้ ได้ค่อยได้ครับ ไม่ใช่ดอกแจ็คซี่ครับ นี่เป็นของกระบี่แชนแนล มีขายแกงเนื้อ ขายแกงอาหารตามสั่งครับ มีจัดปากเวที นักเรียนสอนศาสนาของเราได้ขึ้นโชว์ลีลา หรอยยิ่งหรอยยิ่งนานๆ มันก็หรอย <laughs> มันเพื่อใครต้องการน้ำยกมือได้นะครับ มีบริการน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใครต้องการน้ำดื่มนะครับ ผู้รักนักรถก็วิ่งกันในวันนี้นะครับ ใครต้องการขึ้นรถบอกได้นะครับ ท่านสามารถ
เฟซนะครับ ตัวยังเน็ตมา
ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขนะครับ ครับผม บ้านกองข้าวนะครับ ไปท่านผู้ชมและไปเชียร์ ครับตอนนี้นักร้องก็เราก็จะใต้ไปเรื่อยนะครับ เราจะแซงท่านไปสักแวบหลาเดี๋ยวเราจะตามหลังท่านเหมือนเดิมนะครับ วิ่งข้างหน้านี่เราจะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าบ้านดินแดงน้อย ครับกูรักจะเด่นกูรักไม่ต้องแก้แปลงเรื่อยๆบ่ ขึ้นไม่ขึ้นรอยเย่บ่
ขึ้นไม่ขึ้นรอยเย่บ่
ครับผม ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ การวิ่งการกุศลในครั้งนี้นะครับ เพื่อหารายได้ โรงเรียนก็เดินหน้าเวทีของเราก็ได้มีที่มัสยิดเหมือนกันนะครับ มีท่านอาวุโสครับขึ้นปราศรัยและขึ้น ครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับดินแดงน้อยครับ ครับผม เราจะไปกันเรื่อยๆเป็นขบวนนะครับ
วันจันทร์
ใครต้องการแวะเซเว่นแวะได้ครับเซเว่นนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับไม่ต้องแอบไม่ต้องรีบนะครับ รอยยิ้ม
ประชาสัมพันธ์ เรียนมาจาก
สำหรับบ้านในร้านนะครับเราจะเลี้ยงน้ำชาตั้งแต่หัวเช้านี้เป็นต้นไปนะครับ โรงเรียนบ้านดินแดงน้อยนะครับ เราจะแซงท่านไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาได้รู้เรื่อยๆเรื่อยๆครับเพื่อจับภาพอาจจะ บรรยากาศดูนะครับข้างหน้าเราเรียกว่าบ้านหน้าเขานะครับ บ้านหน้าเขาบ้านดินแดงน้อยครับตำบลหนองทะเลนั่นแหละเช่นกันครับหมู่ที่6ชมทิวทัศน์ทัศนียภาพของโรงเรียนครับสนามหญ้า เทียมของโรงเรียนบ้านดินแดงน้อยนะครับ
หญ้าแต่
โอ้หญ้าแต่นะครับครับตอนนี้ก็ชมดอกไม้แล้วนะครับในสวนปาล์มแห่งนี้ครับดอกอ้อ มีทั้งดอกอ้อดอกครับขอบคุณครับท่านประธานยุ้ยของเราครับ ได้ใช้บริการ เนี่ย
ไอ้นี่เป็นระยะครับนักวิ่ง
เออเรียนเอาเรียนเอาเรียนเอาเรียน ครับ จัดเองรู้ไม่รู้ไม่ ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณสมศักดิ์ดินแดงครับปากตักครับในรถครับ เป็นอีเลเว่นเลยครับขอขอบคุณครับ ไปได้เลย
หอบมา หยุดวิ่งหลายวัน
สวัสดีค่ะ
ตั้งเพชรเลย
ครูยะว่าพาเที่ยววันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยว
นี่กูยะพามาวิ่งไม่จะพามาเดียว
อ๋อพามาวิ่งพามาวิ่งค่ะงานกุศลมัสยิดบ้าน
ในไร่
ในไร่นะคะกับทีมงานบ้าน
หนองกก
ทีมงานบ้านน้องก๊อกนะคะทีมงานบ้านน้องก๊อก หน้าตาสดใสนะคะทุกคน
สวยงามทั้งเป็น
สวยงามทั้งเพศนะคะ ตอนนี้นะคะกระหนังรถกลับไปยังจุดสตาร์ทแล้วค่ะ
ไม่โทษ
เขา อ๋อไม่ที่เหรอ
หาอยากเก็บ
เขาไม่ให้วิ่งแล้วเรื่องหวาเช้าๆให้หนังถ่ายรถเลยบรรยากาศดีมากนะคะ บ้านในไร่ตรงนี้เราผ่านทางดินแดงดอยค่ะเมื่อกี้ผ่านปากทางเข้าดินแดงดอย ไม่ทราบว่าไปตรงไหนต่อนี่ <laughs> นักวิ่งทั้งหลายนะคะ
ไหนนุ่มๆวิ่ง
นี่เป็นวิวบรรยากาศบ้านดินแดงนะคะบ้านดินแดง พร้อมกับนักวิ่ง นักปั่น
เฮ้ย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 
<laughs> นักวิ่งนักปั่นค่ะ
เป็นหนังโรคไงต้องรอคนขึ้นโปรมแต่ถ้าว่าไปกันเองนั่นคือเราไม่ต้องรอ
ใช่ถ้าพอทีมงานเราไล่คนนั่นนะ
ค่ะ
แต่พอเรายังคนเดียวมันเซี่ยวกันนี่คือเซี่ยว เซี่ยวลิง
ไม่เลยบอกว่าเป็นวันนั้น แบบ วันเขาจะเอากับข้าวขึ้นไปกินวันอาทิตย์
นี่เราอ่ะ สวัสดีค่ะ
ครูยาทำเพชรแล้วล่ะ
ครูยาว่าพาเที่ยวมั่งนะคะวันนี้พาทุกคนมาชมกัน วิ่งเพื่อการกุศลรอมัสยิดบ้านในไร่นะคะ วิ่งค่ะวิ่งวิ่ง วิ่งไม่ใช่ย่อง
ยังเฮ้ย ร้อยเลยครูยา
เฮ้ยจริงครับเร็ว
กับเด็กๆซึ่งมัน
ขอมือเธอหน่อย
รถมาจ้า รถรุ่นรถต้องกัน ข้าวปลาก็ไม่บอก
ยาไทยยากำลังถ่ายรูปด้วยยา
น้อยนะ
เริ่มรัดรัดค่ะ
วันนี้ไม่ผ่านน้ำมันฉันตั้งใจมาเลย ค่ะไม่ใช่ ไปเลยจ้าย ดูไปไอ้จูบอกว่ามันก็คนนั้นเป็นคน
แต่ก่อนกูบอกก็มีให้เดินเลยก่อน
หนักอะไรนี่ เขามีนักวิ่งนักปั้นนักเดินเรานักเครถนะคะนักเครถทีมงานบ้านน้อง นี่เป็นทีมงานแจกน้ำนะคะ ทีมงานแจกน้ำ ทีมงานแจกน้ำ เอาเลยนะชัดๆเลยนะชัดๆ ทีมงานแจกน้ำนะคะ งานวิ่งการกุศลมัสยิดบ้านในไร่ค่ะ เอาว่าพรือคะ สัมผัสฮิตว่าพรือคะตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะตอนนี้ ติดเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ไม่ปลื้อปากแดงเลย
สนุกมาก
ปากแดงเลยไม่ปลื้อ
น้ำไม่ได้กินเลย
ไม่เปลืองน้ำเลยกินน้ำไม่ร้อนใช่ไหม
เหนื่อยเกินกินไม่ลง
เอาเร็ว แกถึงเส้นชัยแล้วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว วิ่งให้พ้นกลอง เร็ว
อย่าเข้าอย่าหมด
วิ่งให้พ้นกลองวิ่งให้พ้นกลอง ค่าแรงกับคนนี้ค่าแรง เอาเร็วเร็ว
ก็จะมาแล้วจบกอง
โอ้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
เซลฟี่เราไม่บล็อกเลย
อ้าม
อีกเลยนะหนู
เนี่ยนักกินได้ไม่ลงเลย
เอาวันติน
วันตินสองตอนนี้เนี่ยต้องเลย
เอาอีกไหมจ่ารอนจ่ารอน
วันตินวันติน
วันตินเนอะ หนังเลยเนี่ยตำ
ยิ้มยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม เรื่องอื่นไม่ว่าเรื่องยิ้มมากก่อน เอายิ้มตามยิ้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 ม
คนนักยิ้มไม่ได้
ครับ ขอบคุณมากนะครับทาง พี่น้องของเราจากชมรมรันนิ่ง อาวนางรันนิ่งนะครับ
<laughs> ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ทุกคนเสมอภาคครับเนาะ นะครับเราจะมาเลยนะ ทีนี้มาได้ทางคนละบุญนะครับ แล้วก็ ความดีเนาะความอร่อยกลับไปครับเนาะ เด็กชาย วิทย์เป็นขึ้นนอนนะครับเนาะ เชิญครับพี่น้องครับเชิญเข้ามาข้างในครับในเต็นท์นะครับ นำ กำหนดการ การศึกษา